Little Swimmer แพมเพิร์สว่ายน้ำสำหรับเจ้าตัวน้อยว่ายสบายซึมซับเร็วเพิ่มปริมาณ หก ชิ้น ซื้อเลย
ไปนะถ้าอย่างนั้นนะไปไหมครับครับไม่ค่ะบรรยากาศไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นไงบ้างสำหรับ
เอ่อบรรยากาศเหรอครับเป็นเป็นยังไงครับพี่เจ
บรรยากาศก็ไปในทางที่ที่ดีครับ ทิศทางที่ดีอยู่แล้วก็ รับฟังเหตุผลกันมากขึ้นนะครับทั้งสองฝ่ายครับผม
วันนี้ที่ยังไม่ลงตัวมันติดเรื่องอะไรครับพี่เจ
คือประเด็นประเด็นเนี่ยมันมีอยู่หลายประเด็นหลักๆนะครับเอาประเด็นหลักๆก่อนก็คือเรื่องของการรับรองบุตรเนี่ยน้องไม้ไม่ติด นะครับก็จะไปมีเรื่องที่ยังไม่ลงตัวก็คือเรื่อง อำนาจปกครองบุตร เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเรื่องค่าเทอมอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นรายละเอียดของเด็กคนนึงเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะครับมันค่อนข้างที่จะต้องศึกษารายละเอียดเยอะมากนะครับเพราะว่า เด็กคนนึงอะเนาะมันอาจจะต้องแบบดู รายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับ
คือทางนนท์เขาเรียกเพิ่มเยอะเกินหรืออะไร
เรื่องของตัวเลขใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่มันอยู่ในสำนวนครับคือทางทางเราทางท่านขอไว้ว่าอยากจะให้เกิดความชัดเจนก่อนแล้วค่อยค่อยคุยอีกทีหนึ่งครับ
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม
เป็นส่วนหนึ่งยังไงครับ
ที่ทำให้ตกลงไม่
ตกลงไม่
โอ้มีหลายประเด็นครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ
บอกว่าทางเรามีการเรียกร้องอะไรมากขึ้นด้วยจากเดิม
คือน้องไม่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 น่าจะมีนะครับฝั่งน้องไม้ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรอยู่แล้ว ครับ
แต่ฝั่งเขามีเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เป็นประเด็น เดิมๆที่รู้ๆกันอยู่ครับแต่แต่ว่า ถามว่ามันมัน มันก็เกี่ยวข้องกับเด็กกันแหละนะเขาก็เข้าใจฝั่งเขาว่าเขาต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดครับแต่ทางฝั่งของน้องก็ อย่างที่บอกว่าเขาก็ดูตามศักยภาพอะไรเงี้ยครับ
พี่เจคะเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีนัดต่อไปคือเราจะต้องกลับไปทำการบ้านเรื่องอะไรคะหมายถึงแบบว่าที่ตกลงกันถึงเรื่องที่จะต้องมาไกล่เกลี่ย
แก่นัดหน้า
โอ้อันนี้อันนี้มันลึกละ อันนี้มันลึกไปแล้วนะเรื่องในสำนวนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
อย่างไมค์เองสภาพจิตใจนะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ฮะ
สภาพจิตใจเรา
อ๋อ ก็ ก็ก็ก็โอเคโอเคมั้งครับโอเค
การได้เผชิญหน้ากันมันทำให้เรารู้สึกแบบได้พูดคุยเจอกันคลายมากขึ้นไหมครับ
คือจริงๆเอาตรงๆผมไม่อยากตอบอะไรมากนะเพราะว่าคือผมไม่รู้นะว่าใครจะรู้สึกยังไงแต่ว่า คือเอาตรงๆผมเบื่อกับเรื่องนี้แล้วไม่รู้ว่าสังคมเขาจะคิดยังไงตอนนี้ แต่คืออยากให้เรื่องนี้รีบๆจบ แค่แค่นั้นเลยครับที่ผมรู้สึกตอนนี้
จริงๆไหมยังมีความคิดที่เราจะ ถอนฟ้องร้องแล้วก็เหมือนที่เราเคยคุยว่าจะ
เก็บเงินเองแล้วไม่ให้ลูกทีเดียวอะไรเงี้ย
คือจริงๆก็ เอ๊ะอันนี้ผมพูด เอามันเป็นมันเป็นไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นรายละเอียด
รายละเอียดใน
รายละเอียดในสำนวน
ผมไม่สามารถพูดได้
อย่างถ้าด้านทนายครับถ้าเราจะถอนฟ้องเหมือนที่เราเคยยื่นไปครั้งที่แล้วมันทำได้ไหมครับ
เออมันต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งครับ แล้วท่านก็ถ้าอันนี้พูดถึงเคสทั่วไปนะครับท่านก็จะมองดูประโยชน์ของเด็กเป็นหลักว่าจะให้ถอนหรือไม่ถอนนะครับ
อย่างที่เป็นเองคิดว่าแนวโน้มในรอบหน้า
มันจะลงจบ
ผมว่าน่าจะจบในรูปแบบที่ดีครับเพราะว่าท่านก็ค่อนข้างกำชับแล้วว่าให้ให้จบให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยแต่พอดีมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วมันมาโผล่ในในรอบนี้เราก็เลยขอให้ไปศึกษารายละเอียดก่อนอย่างที่ผมบอกว่ามันไปไปกระทบกับเด็กเป็นสำคัญก็เลยตัดสินใจเลยไม่ได้ในตอนนี้ครับ
จริงๆความตั้งใจวันนี้คิดว่ามันจะจบใช่ไหมคะ
ก็คาดหวังว่ามันจะจบครับ
อย่างนี้พอมันมีครั้งหน้าเสร็จมันกระทบต่อการที่ไมค์จะต้องกลับจีน
เรื่องการทำงาน
ก็จริงๆตอนแรกคิดว่าไฟล์บินน่าจะยี่สิบเจ็ดนี้แต่ว่าก็ ก็ก็ดูกันต่อไปฮะว่าว่าจะไปได้เมื่อไหร่อะไรยังไงตอนนี้มันก็มีโควิดด้วยอะไรด้วยมันก็หลายอย่าง
ณวันนี้ยังได้คุยกับน้องอะไรอยู่บ้างไหม
ก็ได้คุยครับผมได้คุยผ่านนาฬิกาครับครับ
แต่มันก็ไม่เหมือนได้เจอ
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆก็เอ่อนั่นนั่นนั่นแหละครับ <laughs> โทษทีครับเลยครับ
ทั้งวันครับเหนื่อย
ครับทั้งวันแล้ว
เรื่องเรื่องเงื่อนไขเรื่องเรื่องเลี้ยงดูเรื่องสถานที่เลี้ยงดูมันติดอยู่ด้วยไหมครับอาจารย์
มันก็ติดครับอย่างที่ผมบอกไงมันไปมันไปกระทบถึงเด็กมันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเป็นพระเอกของงานเนี้ยนะครับก็เลยยังไม่สามารถจะตอบได้ทันทีครับขอไปศึกษารายละเอียดแล้วก็วางแผนให้รัดกุมที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์กับเด็กมากที่สุดเราถึงจะตัดสินใจ
อย่างทางศาลได้มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับสำหรับทนายทั้งสองฝ่าย
ศาลท่านแนะนำได้แค่หลักการครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยท่านลงลึกไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของเด็กเพราะฉะนั้นท่านท่านไม่ได้มองท่านอยากให้มองประโยชน์ของเด็กเป็นหลักนะครับ
แต่ทนายเองจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันเองด้วย
มีรอบนอกกันไหมครับระหว่างทนายด้วยกัน
ถ้าถ้ามีอะไรที่มันเร่งด่วนก็จะคุยครับ
ตอนนี้รอบ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีแต่แต่แต่ถามว่าหารือนะหารือหารือกันนอกรอบได้อยู่แล้วนะครับ
อย่างตัวไมค์เองซีเรียสไหมคะว่าน้องจะต้องมาอยู่ในความปกครองของเราหรือมาอยู่กับเราเลย
เอ่อไม่ได้ซีเรียสนะครับเอ่อผมขอแค่ได้เจอลูกแบบนั่นแหละครับ
แค่นั้น
ครับผม
โอเคนะ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
รอบหน้า